โอ้โหเหรียญอลามเลย นี่ถ้วย ถ้วยแชมป์นี่
<laughs>
นี่ครับของสาวคนนี้ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
น้องเจลสระบุรี
ค่ะ
ณไฮเอ็น วันนี้ผมมาอยู่ที่นี่นะครับ Niche Q ไปไหนครับ อันนี้ครับ
<laughs>
คุณวันนะครับ
ค่ะ
เขาเรียกอะไรนะ ผู้จัดการของสาขา Niche Q สาขา
ร่มเกล้าใช่ค่ะ
กรุงเทพ อยู่ตรงร่มเกล้าซอย ซอยห้า ส่วนคนนั้นนี่ แชมป์ วี ไอ พี
อืมแชมป์ล่าสุดค่ะ
จันทบุรี
ใช่
แชมป์นะครับ มอบรางวัลให้ตัวเองสองแสนโอ้โห
แชมป์อยู่ที่จันทร์
นี่นี่จะไปแข่ง วี ไอ พี นี่มาแข่งที่กรุงเทพ
โอ้แม่นมาก
ก็เลยซ้อมครับ
ค่ะ
ไม่หรอกครับ พอดีน้องเจลมาเจอน้องเจลพอดีเลย น้องเจลมาทำอะไรเอ่ยวันนี้
มา มาหาพี่วันค่ะที่นี่เอาถ้วยเอาอะไรมาถ่ายรูป
แล้วไม่หาพี่กุ้งเหรอ
ไม่คิดว่าจะเจออาจารย์กุ้งด้วยแต่ก็เอาไม้คิวมาทำด้วยค่ะที่โรงงาน
อ๋อ ก็คือจะเอานี่ รางวัลอ่ะไหน อันนี้อธิบายหน่อยลูก
อันนี้
World Game สองพันยี่สิบห้า
ใช่ค่ะ
เขาเรียกเหรียญเงินใช่ไหม
ใช่ค่ะเหรียญเงินให้หนูเปิดให้
แต่แบบ
ไม่เปิดได้
แบบเท่มากเลยอ่ะ
ก็ข้างใน
เฮ้ย ข้างในเป็นรูปลิงเหรอ
ใช่ค่ะ ตรงนี้เป็นจี้
เป็นเหรียญเหรอ
ใช่ค่ะ เป็นจี้
World Game นะ ที่หนูไปได้
รองแชมป์ค่ะ
รองแชมป์มานะครับ แล้วก็พลอยได้อันดับสามใช่ไหม
ใช่ค่ะ เหรียญทองแดง
รู้สึกอัดฉีดจะหลายตังค์เลยนี่เหรียญเนี้ย
ค่ะ
เออแล้วมีลงเลี้ยงคงเลี้ยงไก่ย่างไก่ย่างบ้างไหม
รอให้ได้ก่อนดีกว่าค่ะ
อ๋อ แล้วก็อันนี้นะฮะล่าสุด ไปแข่ง
ใช่ ที่อังกฤษค่ะเมืองลีด
ที่อังกฤษ เป็นรายการ ยู เค นะของผู้หญิง
ใช่ค่ะ
เป็นแชมป์ในรุ่น ยูยี่สิบเอ็ด
ยูยี่สิบเอ็ดค่ะ
ใช่ปะ
ใช่ค่ะ แชมป์ยูยี่สิบเอ็ด
ก็อายุต่ำกว่า ยี่สิบเอ็ด ขวบ ยี่สิบเอ็ด ปี
ใช่ค่ะเยาวชน
แล้วก็ในส่วนของเขาเรียกอะไรนะ โอเพนอ่ะ หนูเข้ารอบอะไรนะ
โอเพน หนูแพ้รอบแปดค่ะใช่
แพ้รีเบคก้า
แพ้ริเบก้า
เคนนา
ใช่ค่ะ นำ
ฉิวเฉียดเลยไม่เหรอเห็นเขาบอกนำก่อนด้วยใช่ไหม
นำ นำสองศูนย์ค่ะ แล้วกลับมาแพ้
รอบอะไรอะลูก
รอบแปดคนค่ะ
อ๋อ
ใช่
เดี๋ยวก็มีไปแข่งอีกเรื่อยๆ
ค่ะ เดี๋ยวมีไปแข่งเดือนหน้า
ก็คือแต่วันนี้ที่เข้ามาที่ร่มเกล้าอันนี้อันนี้สกิลร่มเกล้าก็คือ จะมาเอาไม้คิว เดี๋ยวนะบนโต๊ะนี่มีสองด้าม
อันนี้คือด้ามที่หนูใช้อยู่
อ่าด้ามซ้ายก็คือด้ามนี้
ใช่
เป็นไงบ้างเอ่ยนี่นานเท่าไหร่แล้วลูก
ไม้ตัวนี้น่าจะ ปีกว่านะคะ ปีหนึ่งประมาณปีหนึ่ง
เป็นไม้คิวที่ หกจำปาเป็นไม้คิวหกจำปานะ
ค่ะ
แล้วก็อันนี้เรียกอะไร Pink Ivory
Pink Ivory
เอ่อเดี๋ยวนี้ถนัดแต่ภาษาจีนนะ
<laughs> หนูกำลังมองหน้าอาจารย์
อาจารย์อาจารย์บอก จำไม่ได้
<laughs> ค่ะ
สเปคอะลูก
ยาวห้าสิบหกค่ะ
นะครับ
น้ำหนักสิบเจ็ดจุดสาม
อืมด้ามกี่มิล จำไม่ได้
ด้ามมันไม่แน่ใจค่ะ
ก็น่าจะยี่สิบเก้าสองยี่สิบเก้าสามแหละด้ามใหญ่เหมือนกันนะ
ประมาณ ใช่ค่ะ หนูชอบด้ามใหญ่
อันนี้อาจารย์กุ้งทำเป็น ivory ก็เพราะว่าเป็นสาวสวยนะเป็นผู้หญิงไม้คิวของผู้หญิง แต่ป้ายสวยมากเลยนะ
ป้ายพรีเมียม
ใช่ ปลายพรีเมียม
อืมป้ายสวยมาก อย่างนี้เขาเรียกป้ายอะไรนะอาจารย์ที่แบบว่า
รุ่นนี้จะเป็นรุ่นโปร
ที่ข้างล่างอ่ะที่ข้างล่างอย่างนี้เขาเรียกอะไรป้ายป้ายอะไร
รุ่นโปร
อ๋อรุ่นโปร
เป็นเงิน เป็นเงินล้าง เป็นงานร้านทองนะ ไม่ใช่งานป้ายธรรมดา
อืม
เป็นงานร้านทอง
หนูก็เพิ่งรู้
ครับปอก ใหญ่เท่าไหร่
หัวคิวเหรอคะเก้าจุดสี่ค่ะเก้าจุดสี่เก้า
จำไม่ได้ อ่า แล้วหัวหัวคิวหนูใช้ของอะไรลูก
หนูใช้ของ ซี ซี Century ค่ะ จี สาม
ซี ซี ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
G รุ่นจีสาม
จีสาม
อืม นี่เราก็เปลี่ยนไม้คิวมาเยอะเหมือนกันนะแต่ตอนล่าสุด อย่างอันนี้ ที่ใช้อยู่นี้นะสำหรับแทงสนุกนะครับเล่นสนุกก็จะเป็นด้ามนี้
ค่ะ
ก็ เดินออกเดินทางไปกับเจล มาหลายประเทศนะคว้าแชมป์คว้ารองแชมป์มา
ใช่ค่ะ
นี่แน่ๆคือรางวัลล่าสุดคืออันนี้
เหรียญเงิน World Game ค่ะ แล้วก็แชมป์
เออ
ยู ยี่สิบเอ็ดที่
นี่ก็เป็นกล่องคิวของเจลนะ ก็จะมีแป้งพับแล้วก็อะไรนะ
ไม่ใช่
อันนี้อะไร
สเปรย์ทำความสะอาดนาโนของ Niche Q ค่ะ
อันนี้เป็นนาโนนะ
ใช่
แล้วมันจะมี oil คิวอีกนะที่เรียก deep deep
ดี
deep oil คิวโอ้โหนี่ดู กระดาษทรายพร้อมลบเลยนะครับ
ค่ะ
ทำเตรียมพร้อมไว้หมด ปอกนี่ก็น่าจะของ Niche Q ด้วยนี่
ใช่ค่ะ
โอ้โหแฟนพันธุ์แท้ Niche Q เลยเพราะว่าอาจารย์กุ้งเป็นสปอนเซอร์ให้หนูใช่ไหม
ค่ะ
แล้วเคยปะทะกับอาจารย์กุ้งป่ะ
ยังเลยค่ะโหยสู้แชมป์ไม่ได้แน่เลย
จริงอ่ะ
แม่นมาก
เหรอ
ใช่ค่ะ
แล้วช่วงนี้เตรียมตัวจะไปแข่งอะไรยังไงมั่งอ่ะ
เดี๋ยวมีแข่งผู้หญิงชิงแชมป์ประเทศไทยวันที่เก้าค่ะ
อ๋อ
วันที่สิบเอ็ด
แล้วก็ ลงพูด้วย นี่ไง นี่คือที่มาของการเข้ามาที่นี่วันนี้ด้วยนะ คือมาเอา
มาเอาไม้คิวพูค่ะ
เป็นสองท่อน
ใช่ค่ะ
หัวมันใหญ่เท่าไหร่นะ
สิบ
อ๋อหัวสิบจุดสองก็คือสำหรับแทงเล่นพูนะครับ จะแข่งแข่งพู รุ่นแข่งทั้งสองรุ่นเลยป่ะ
ใช่ค่ะ
ทั้งรุ่นโอเพนแล้วก็รุ่นผู้หญิงนะเขาแยกกัน
หนูน่าจะลงแค่รุ่นผู้หญิงค่ะ
อ๋อลงรุ่นผู้หญิง แล้วปกติอ่ะหนูชอบไม้คิวแบบว่าสไตล์ไหน
ปกติเหรอ
เออ
หนูไม่มีตายตัวค่ะ ก็อาจารย์กุ้งขึ้นให้แล้วก็ลองมาแทงแค่นั้นเลย ใช่
อย่างอย่างเนี้ยด้ามล่าสุดด้านเนี้ย
ด้ามนี้เหรอ
แกขึ้นมาให้เป็นด้ามดำหรือขึ้นมาเป็นแบบนี้เลย
ขึ้นมาเป็นแบบนี้เลยค่ะ
แล้วก็หลายด้ามเหรอหรือว่าเอามาให้หลายด้ามหรือว่าไง
ใช่ อ่ามีมาให้ลองค่ะ มีมาให้ลองสองตัวใช่ค่ะ แล้วชอบตัวนี้
แล้วลอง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 ดูแล้วชอบชอบด้ามนี้มากกว่า ไปลองที่จันทร์ป่ะถ้าจำไม่จำสังเกตรู้สึกจะไปลองที่จันทร์ใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะ แล้วก็ จารย์เอามาให้ที่ไฮเอ็นด้วยค่ะ
อืม ชอบไม้แบบสไตล์ไหนอ่ะอันนี้ยาวห้าสิบหกนิ้วนะครับ
ค่ะ
เพราะเจลสูงได้แค่นี้นะครับ
หนูชอบ
ใช่ไหมสูงสูงแล้วมีสูงอีกป่ะ
<chuckles> อาจจะ
อาจจะสูงอีกนะ
อาจจะยัง ค่ะ
ก็คือ จะใช้ไม้คิวยาวห้าสิบหกนิ้ว
ค่ะ
อืม แต่เมื่อกี้ลุงเคาะก็ถือว่าแข็งเหมือนกันนะ
แข็งใช่
เราชอบคิวแข็งหรือว่า
ชอบไม่ได้แข็งมาก แต่ชอบให้มันมีสปริงแบบ power เยอะๆอะไรเงี้ยค่ะ
อืม และหัวคิวทำไมต้องใช้เป็นซีซีอ่ะ เพราะว่าพี่มิงก็ใช้หรือเปล่า
ไม่ไม่หนูชอบค่ะ
เหรอ
มันแข็งกำลังดีแล้วก็ จับขาวดีแล้วก็ติดแล้วก็แทงได้เลยแบบไม่ต้องรอนวด
อืม
ใช่
ทำไมอ่ะจะใช้หัวคิวต้องไปนวดก่อนเหรอ
คนละนวดแบบว่าไม่ต้องแทงหลายๆรอบอะไรอย่างงี้
อ๋อ อ๋อนึกว่าต้องไปนวดแผนโบราณก่อน
ไม่ใช่ค่ะ เล่นมุกซะแล้ว
โอ้แต่หนูก็ รักษาไม้คิวดีนะ
ค่ะ
ดูสะอาดสะอ้านมากเลยอ่ะไม่เหมือนแต่ก่อนเลยอ่ะ
<chuckles> แต่ก่อน
ถ้าจำได้อะใช่ป่ะ
ใช่แต่ก่อน
ยืนยัน
ยืนยันค่ะ
เมื่อก่อนเขียวปัดเลย
เขียวดำ
เฮ้ยหรือว่านี่เขาเพิ่งไปอาบน้ำมา
ใช่
ใช่นี่เพิ่งไปอาบน้ำมา
ไม่ ไม่แต่เดี๋ยวนี้ขาวขึ้นค่ะ
เอ่อหมายถึงหนูหรือไม้คิว ไม้คิว
ไม่คิว อืม
แล้วช่วงนี้ก็เดินทางบ่อยดิ
ค่ะ
นี่วางแผนจะเป็นแชมป์โลกปีหน้าใช่ไหม อยู่ยี่สิบเอ็ดอ่ะ
ค่ะ
นะเป็นความเป็นหนึ่งความหวังของคนไทยนะ
เต็มที่ ครับ
อืม อืม สปอนเซอร์ต้องเข้านะครับใครอยากสนับสนุนน้องเพ่ราะตอนนี้มีหลายเจ้ามากเลย
ใช เข้ามาได้เลยค่ะ
มีไฮเอ็นมีอาจารย์กุ้งนิชคิว
Niche Q ค่ะ มี Embassy
เอมบาซี่บิลเลียดขับ
ใช่
มีอะไรอีก
ยังรับอยู่ <laughs> เข้ามาค่ะ
รับเรื่อยๆ
เข้ามา
โอเค เออมาเจอพอดีนะครับก็สวยนะสอนมันจี้ปลายอ่ะ
ค่ะ ไม่ตอนแรกมันไม่จี้ด้วยแหละ
มันยาวห้าเจ็ด
ห้าหกครึ่งค่ะ
อ๋อ สวยสวยชอบป้ายมากเลย ลงตัว โอเค
ค่ะ
ไว้เจอกันใหม่นะ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ